ก็วันนี้ทางสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับได้ลงพื้นที่พร้อมกับทีมคณะผู้บริหารท่านณัฐรัตน์ ชามพูนทนะครับรองนายกเทศมนตรี นครพิษณุโลกนะครับเพื่อสำรวจเกี่ยวกับปัญหาร้องเรียนที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่เขตสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาระบบระบายน้ำ ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่โซนสองรวมไปถึงปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนมาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของฝาท่อระบายน้ำที่มีการสึกหรอ ในส่วนของพื้นที่โซนสองนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ถนนสนามบินรวมไปถึงถนนเส้นวัดหนองบัวซึ่งได้รับการร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ และวันนี้เราได้ทำการลงพื้นที่พร้อมกับทีมช่างส่วนสุขาภิบาลสำนักงานช่างเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ เพื่อดำเนินการแก้ไขในส่วนของปัญหานี้ต่อไปครับผม
ก็สำหรับในส่วนของการปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมืองนะคะท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านดรเปรมฤดีชามพูนทเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการพัฒนาเมืองขึ้นมาเพื่อที่จะปรับปรุงนะคะในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่เสื่อมโทรมไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นจราจรเรื่องของถนนเรื่องของฟุตบาทเรื่องของต้นไม้ที่ประดับตกแต่งเมืองค่ะก็ตรงนี้ก็จะถูกนำมาสำรวจนะคะแล้วก็นำเข้าแผนปฏิบัติการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ในส่วนของเมื่อวานนะคะที่เราไปดูกันก็จะเป็นส่วนของฝาท่อค่ะซึ่งมีการชำรุดเสียหายนะคะตรงนี้ก็ดำเนินการสำรวจเพื่อที่จะสั่งทำฝาท่อใหม่ให้เวลาสัญจรเนี่ยไม่มีไม่มีสะดุดแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะงานต่อไปค่ะที่เรากำลังจะทำก็คือในเรื่องของการตีเส้นจราจรทั้งหมดนะคะในเขตเทศบาลตอนนี้ก็กำลังสำรวจแล้วก็เตรียมในเรื่องของการที่จะลงดำเนินการค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของ ฝาท่อหรือเรื่องของถนนชำรุดหรือเรื่องของทางระบายน้ำหรือไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานใดๆที่ต้องการให้ทางเทศบาลนครพิษณุโลกเข้าไปปรับปรุงนะคะท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็ส่งเรื่องราวร้องทุกข์เข้ามาถึงเทศบาลนครพิษณุโลกได้ตลอดเวลาค่ะ